สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสมัครสมาชิกเว็บ blendsystem ดอท คอม นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Join Our Team ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับจะเป็นหน้าสมัครสมาชิกนะครับ ช่องแรกนะครับ ให้เราใส่ username นะครับ ตรง username นี้นะครับ ให้เราใส่ตัวอักษร A ถึง Z เป็นทั้งตัวใหญ่และตัวเล็ก ตัวใหญ่หรือตัวเล็กก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวเลขนะครับ ศูนย์ถึงเก้า โดยที่ชื่อและตัวเลขนั้นติดกันทั้งหมดนะครับ อย่างเช่นผมจะใส่อย่างนี้นะครับ Z I O O N ศูนย์ศูนย์เจ็ด แบบนี้นะครับ ต่อไปข้างล่างเป็นอีเมลนะครับ ช่องต่อไปครับเป็นชื่อจริงนะครับ ให้ใส่เป็นตัวภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ช่องนี้เป็นนามสกุลนะครับ ช่องต่อมาครับเป็น password นะครับ ให้เราใส่ที่เราจำได้นะครับช่องนี้นะครับเป็นช่องลิงก์ ไลน์ โอ เอ นะครับ ให้ใส่ตามนี้นะครับ เป็นลิงก์อย่างนี้เลยนะครับ อย่างผมก็ Copy มานะครับ แล้วก็กดวาง ผมก็ลบตรงคำว่า name ตรงนี้ออกนะครับ เราก็ใส่อาจจะเป็น at blend นะครับ แบบนี้นะครับ ต่อมาช่อง iframe Facebook ตรงนี้ครับ ให้เราทำการ copy link นี้ได้เลยนะครับ copy จากนั้นเปิดแท็บใหม่นะครับ แล้วก็วางนะครับ หน้านี้นะครับ ให้เราเอาแฟนเพจที่เราสร้างไว้นะครับ มาใส่ตรงช่องนี้นะครับ ผมเตรียมแฟนเพจไว้เรียบร้อยแล้วทำการ Copy นะครับ แล้วก็วางตรงช่องนี้นะครับ สังเกตด้านด้านล่างนี้นะครับ จะเห็นเพจของเราขึ้นมา จากนั้นให้เรากดที่รับรหัสนะครับ แล้วก็ไปส่วนของ iframe นะครับ Copy คุมทั้งหมดก่อนนะครับ แล้วก็ทำการ Copy มาใส่ช่องนี้นะครับ ช่องต่อมาครับเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ ถัดมาครับเป็นลิงก์ moomall นะครับ ก็คือเป็นลิงก์ที่เราสมัคร moomall เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าอย่างของผมเป็นลิงก์นี้นะครับ อ่าชื่อนามสกุลที่ใช้สมัคร moomall นะครับ หรือจะเป็นชื่อ user ก็ได้นะครับ ช่องนี้นะครับเป็นรหัส moomall นะครับ ซึ่งเราสามารถ Copy จากตัวนี้ได้เลยนะครับ ส่วนช่องนี้นะครับเป็นช่องอัปโหลดรูปนะครับ ถ้าจะให้ดีควรจะเป็นรูปที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสไปเลยนะครับ จะดีกว่า ผมรูปนี้ เสร็จแล้วผมก็ขยับ แล้วก็จากนั้นทำการกด crop ตรงนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นช่องนี้ครับเลือกประเทศนะครับ พิมพ์เลยนะครับไทยนะครับไทยแลนด์นะครับ จากนั้นกด Register นะครับ เรียบร้อยนะครับ วิธีการสมัครสมาชิกท่านสามารถทำการล็อกอินได้ที่ช่องนี้ได้เลยนะครับ หรือจะเข้าสู่ระบบตรงช่องนี้ได้เหมือนกันนะครับ ครับ หลังจากที่เราทำการกดสมัครสมาชิกเรียบร้อยนะครับ ให้เราทำการ กรอก user แล้วก็ password ที่เราเคย ใส่ลงไปนะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็จะมาเจอที่หน้านี้นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็หน้านี้นะครับ ให้เราทำการ ทำการกด edit account ตรงช่องนี้ได้เลยนะครับ เราจะทำการแก้ไขข้อมูลมือถือเบอร์มือถือ หรือจะเป็นลิงก์ไลน์ moomall ลิงก์ไลน์ ไลน์ โอ เอ หรือแก้รหัสก็สามารถแก้ได้ตรงที่ช่องนี้เลยนะครับ ส่วนช่องอื่นก็ยังยังเรายังไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็ขอฝากตรงเฉพาะช่อง edit account ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ